สวัสดียามเช้า สวัสดีนะจ๊ะ ดอกบัวน้อย ดอกบัวงาม กำลังเตรียมบานรับแสงตะวันแล้วนะจ๊ะ นี่ ส่องมาแล้ว ส่องมาแล้ว นี่นะคะ นี่ปุ๋ยออสโมโคสจะเป็นเม็ดสีเหลืองแบบนี้นะคะ ซื้อมาใส่อ่างบัวไม่ต้องซื้อปุ๋ยบัวแพงๆนะ ออสโมโคส สูตร 13 หรือสูตร 15 ก็ได้ใช้ได้ทั้งนั้น ซื้ออย่างเดียวใช้ได้ทั้งสวนเลย เวลาบัวเขาใบเล็กลงแบบนี้ เตรียมใส่ปุ๋ยได้ทันทีนะคะ อย่ารอช้า ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วเขาจะใหญ่เหมือนเดิม ออกใบใหม่มาใหญ่ๆเลย แล้วก็มีใบเหลือง เราก็เด็ดออกให้เขาแบบนี้นะคะ เก็บใบเหลืองให้เขา ใบบัวเริ่มเล็กลง ก้านก็จะเล็กลง เรารีบใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ นั่นคือสัญญาณต้องการอาหารด่วนค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะใบใหญ่โตขึ้นมา พร้อมกับแตกดอกใหม่ๆ งามๆมาให้เราเลยค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ